สวัสดีวันอังคาร Good morning <coughs> ขออภัยฮะ Good morning sunshine สวัสดีทุกๆคนนะครับ ต้อนรับเข้าสู่การไลฟ์ฮะที่ Smooth หนึ่งศูนย์ห้าจุดห้า ในบ้านของเรานะครับ ทั้ง สาม ช่องทาง บ้านดำบ้านแดงบ้านฟ้านะฮะ ผมเอกฤษณาวารินกับอีกหนึ่งวันที่ได้เจอเจอกันนะครับ ในทุกสัปดาห์วันจันทร์และก็วันอังคารเราเจอกันแบบนี้แน่นอนนะครับ สวัสดีน้องเตอร์ สวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามานะฮะแวะแวะมาแล้วก็ส่งข้อความทักทายกันได้นะครับ เช้าวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ เดินทางถึงไหนกันแล้ว สวัสดีพี่คิดครับผม สวัสดีแบงกี้ดรัสพงศ์ Hi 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 ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ อ่ะเช้าวันนี้เดี๋ยวมาไลฟ์กันแล้วก็จะมีการอัปเดตเรื่องราวของโลกใบนี้ด้วยใน Smooth Around the World นั่นเอง ก็เป็นข่าวเบาๆนะในเช้าวันนี้เนาะอีกหนึ่งวัน <coughs> ไม่ต้องร้องเตอร์จะร้องทำไม ปัญหามันมีเกิดขึ้นได้มันก็ทำให้เรานั้นได้พิสูจน์ตัวเองไงว่าเราเจ๋งจริงทัฟจริงหรือเปล่าที่จะผ่านมันไปได้ ถ้าเราผ่านมันไปได้แสดงว่าเราก็เก่งพอสมควรนะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนเก่งที่จะต้องผ่านมันไปให้ได้ด้วย มีปัญหากันทุกคนแหละ เนาะมีปัญหาก็แก้กันไปทีละเปาะใจเย็นๆ <coughs> บ้านดำเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเข้าจอเข้าใจด้วยนะฮะเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นเนาะ ส่วนทางอื่นนะฮะถ้าเกิดว่ารับชมรับฟังกันอยู่แล้วก็ทักทายกันได้นะครับเช้าวันอังคารนะฮะวันนี้ก็มีเรื่องราวมาอัปเดตหลายเรื่องเลยเดี๋ยวติดตามฟังกันนะครับรวมถึงเรื่องราวของวันเด็กที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันเสาร์นี้ด้วยผู้ใหญ่หัวใจเด็กอย่างเราเนาะ ไปแย่งเด็กขึ้นรถถังขึ้นเครื่องบินกันดีกว่า ก็ใจเย็นๆก็ค่อยๆพูดค่อยจากัน เอ่อ อธิบายครั้งแรกไม่เข้าใจก็ค่อยๆอธิบายต่อๆไปเดี๋ยวก็ดีเอง สวัสดีครับณัฐสิทธิ์ฮะ เมื่อวานพี่เป็นอบอุ่นมากครับฟังทุกช่วงดีเจตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยขอบคุณมากเลยครับที่ติดตามและฟังกันนะฮะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเราเองก็มือใหม่ครับ เป็นดีเจน้องใหม่ในช่วงเช้าฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะฮะวันนี้วันที่สองเอง <coughs> เสียงอาจจะยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่ <coughs> ขออภัยขออภัย ยินดีต้อนรับนะครับก็สู่ Smooth หนึ่งศูนย์ ห้า จุด ห้า ทั้งสามช่องทางเลยนะครับบ้านดำบ้านแดงบ้านฟ้านะครับอยู่กันทางไหนก็ส่งข้อความทักทายกันได้เช้าวันอังคารนี้ฮะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเช้าที่ค่อนข้างจะสดใสเนอะแล้วก็สภาพการจราจรก็ติดเป็นปกติแต่หลายคนบอกว่าติดสู้เมื่อวานไม่ได้เมื่อวานนี้โอ้โหประเดิมวันแรกของการทำงานของปีติดแน่นเลยเชื่อว่าทุกคนหยุดยาวไปหลายวันนะ กลับมาก็เลยคิดถึงท้องถนนแห่ออกมาตั้งแต่เช้ากันเลยติดกันเพียบ วันนี้ก็ติดฮะแต่ว่าดีกว่าเมื่อวานนิดนึง นะตอนเช้ารถติดดีแล้วล่ะ ถ้าเกิดว่าตื่นมาในวันปกตินะที่ไม่ใช่วันหยุดแล้วรถโล่งๆนี่น่ากลัวเนาะ มันต้องมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอนนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าตื่นมาแล้วรถติดก็ปกติโอเค อยู่กับมันให้ได้ฮะ เราเกิดมาเป็นคนเราต้องปรับตัวครับทุกเรื่องราว ต้องผ่านมันไปให้ได้ <coughs> ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยินดีต้อนรับนะครับ เดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งเราจะมาอัปเดตกันกับ Smooth Around the World นะ ยุ่งกันไหมล่ะ วันอังคาร <coughs> เจอกันแค่จันทร์อังคารนะครับ ในตอนเช้ากับ Smooth Sunshine พุธพฤหัสศุกร์จะเป็นพี่เกตนะครับทำหน้าที่เป็นปกติของพี่เกตก็อยู่ช่วงเช้ามาอยู่แล้ว อ่าดีจะได้ไม่ว่าง หาอะไรทำไปก่อนบางพลางเตอร์ จะได้ไม่ว่างเนาะแล้วก็ไม่ฟุ้งซ่านด้วย วันเด็กวันเสาร์นี้มี plan จะไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่า ไปเที่ยวกับเด็กๆ หรือไปเที่ยวกับเด็กส่วนตัว <coughs> เอ๊ะเป็นไร ทำไมอยู่ดีๆก็มีเสลดชั่วโมงที่แล้วยังไม่มีเลย <coughs> เนี่ย พอจะต้องพูดเยอะๆมาเชียว ทำงานฉลองวันเด็กนี่ นึกว่าทำงานฉลองให้เด็ก <laughs> เด็กเล็กๆนะ ไม่ใช่เด็กอย่างที่เราเข้าใจกัน เด็กตัวเล็กๆอะวันเด็กอะวันเด็ก ไม่ใช่วันของเด็กเราอะไรอย่างนี้ อ่ะ มาใกล้ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวเราไป Smooth Around the World กันดีกว่า วันนี้มีอัปเดตเกี่ยวกับ Disney World ด้วย ว้าว ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ฮะ ลูกชายพี่คิดไปประกวดร้องเพลงในงานวันเด็ก โว้ขอให้ชนะนะครับ ส่งใจไปเชียร์ ส่งใจไปเชียร์ พี่คิดไปเชียร์ติดขอบเวทีเลยเปล่า ลูกจะได้ดีใจนะฮะ มา Smooth Around the World กันนะครับ พี่น้อง และนี่คือ To Love Somebody นะฮะ ในเวอร์ชันของ Michael Bublé นั่นเองครับ ต่อเนื่องกันมาจาก Sparks ของ Hilary Duff นะครับ I'm Gonna Be Around Michael Learns to Rock นะครับ Domino จาก Jessie J นะครับ แล้วก็ I Think They Call This Love นะฮะ Elvis James Lay นั่นเองนะครับ ห้าเพลงเพราะต่อเนื่องฟังกัน smooth เลยในทุกต้นชั่วโมงครับ กับ Smooth Your Five นั่นเอง แปดโมงเช้ากับอีก ยี่สิบสอง นาทีนะครับ อยู่กับผมเอกกฤษณาวรินทร์นะครับ ที่ Smooth หนึ่งศูนย์ห้า จุด ห้า ในช่วงของ Smooth Sunshine และก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Smooth Around the World มาอัปเดตกันหน่อยดีกว่าว่าโลกใบนี้เกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะครับในเช้าวันนี้ เริ่มต้นกันที่ข่าวไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ของ Disney World นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเปิดปีมาก็ มีข่าวเศร้าข่าวร้ายของ Disney World เลย เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจพบศพชายรายหนึ่งในอาคารจอดรถของ Orange Garage นะฮะที่ Disney Springs แหล่งช้อปปิ้งและก็บันเทิงชื่อดังใน Walt Disney นะครับ Walt Disney World นี่แหละที่รัฐฟลอริดาครับเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมล่าสุดที่เกิดขึ้นหลังจากที่เพิ่งผ่านพ้นช่วงเวลาอันเลวร้ายที่มีผู้เสียชีวิตต่อเนื่องหลายรายในช่วงปลายปีที่ผ่านมาของดิสนีย์นะฮะ เรียกได้ว่า ความวัวยังไม่ทันหายความวายก็เข้ามาแทรกทันทีเลย สำนักงานนายอำเภอ Orange County นะครับรายงานว่าเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุเมื่อเวลาประมาณ สามทุ่มของวันศุกร์ที่ สอง มกราคมตามเวลาท้องถิ่นนะฮะและเมื่อไปถึงที่เกิดเหตุก็พบร่างผู้เสียชีวิตครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่กำลังสอบสวนโดยตั้งประเด็นว่าเป็นการฆ่าตัวตายนะครับเพราะว่าไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายหรือว่าฆาตกรรม ทั้งนี้ยังไม่มีการเปิดเผยตัวตนของผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับ เหตุการณ์นี้สร้างความตื่นตระหนกให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็แฟนๆของ Disney World เป็นอย่างมากฮะโดยเฉพาะยิ่งในสังคมอเมริกันครับเนื่องจากว่าเกิดขึ้นเพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากที่มีรายงานผู้เสียชีวิตถึงห้ารายภายในรีสอร์ทต่างๆของ Disney World ครับ และช่วงเวลาระหว่างเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนที่ผ่านมานั่นเองฮะ แม้เจ้าหน้าที่จะยืนยันนะครับว่าแต่ละเหตุการณ์เนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกัน แล้วก็มีสาเหตุการเสียชีวิตที่แตกต่างกันไป แต่ว่าความถี่ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในนามของ Disney World เนี่ยมันก็เลยสร้างความกังวลใจไม่น้อยให้กับแฟนๆของ Disney World นะฮะ คนไทยเราเองก็เป็นแฟนคลับของ Disney World นะเวลาเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศก็มักจะไปเที่ยวไปต่อคิว เข้าคิวเครื่องเล่นต่างๆ ของ Disney World กันด้วย ไปต่อกันที่ประเทศจีนกันบ้างครับตอนนี้กำลังเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลของจีน เมื่อร้านชาบูเจ้าดังครับเตรียมฟ้องลูกค้าสาวที่หลังปล่อยให้สุนัขของตัวเองเนี่ยกินเนื้อจากจานในร้านจนต้องสั่งปิดชั่วคราวและเปลี่ยนจานชามใหม่ทั้งหมดเลย ร้านอาหารนี้มีชื่อว่าหนานเหมินฮอตพอตนะฮะซึ่งเป็นแบรนด์ฮอตพอตหม้อไฟชื่อดังสไตล์ปักกิ่ง ต้องเผชิญกับวิกฤตความเชื่อมั่นด้านสุขอนามัยครับหลังจากหญิงคนหนึ่งโพสต์คลิปวิดีโอเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาครับ เผยให้เห็นว่าเธออนุญาตและก็สนับสนุนด้วยนะครับให้สุนัขสัตว์เลี้ยงของตัวเองกินเนื้อแกะสไลด์จากจานของทางร้านโดยตรงครับ ในคลิปดังกล่าวเนี่ยเจ้าของเอ่อหญิงเจ้าของสุนัขเนี่ยยังพูดชื่นชมสัตว์เลี้ยงของเธอด้วยนะครับว่า พูดตรงๆนะคะ ฉันยังไม่รู้เลยว่าเนื้อแกะรสชาติเนี่ยเป็นยังไง เพราะว่าหมาของฉันเนี่ยกินเรียบจนจานว่างเปล่าเลยค่ะ เก่งจริงๆเลยลูกแม่ <laughs> ซึ่งคลิปนี้ครับได้สร้างความโกรธแค้นให้กับชาวเน็ตจีนที่ห่วงใยในเรื่องของความสะอาดเป็นอย่างมากเลยฮะ และหลังจากคลิปป่าคลิปดังกล่าวเนี่ยกลายเป็นไวรัลนะครับเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม ทางร้านนี่ก็เลยได้ออกมาตรการเยียวยาและก็ป้องกันทันทีครับ เนื่องจาก ประกาศปิดร้านปิดบริการชั่วคราวเป็นเวลา สาม วันเพื่อทำความสะอาดและก็ฆ่าเชื้อโรคอย่างเข้มงวดนะครับ รวมถึงไปถึงการตัดสินใจทิ้ง แล้วก็เปลี่ยนจานชาม รวมถึงอุปกรณ์การกินใหม่ยกชุด เพื่อความสบายใจของลูกค้านั่นเอง นอกจากนี้ครับทางร้านยังได้ประกาศคืนเงินและก็จ่ายค่าชดเชยให้กับลูกค้าทุกคนที่เข้ามาใช้บริการในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาด้วย แล้วก็ได้แจ้งความกับตำรวจเพื่อตามตัวหญิงรายนี้มาลงโทษ และก็ยืนยันว่าจะฟ้องเรียกค่าเสียหายอย่างเต็มที่นะครับ โอ้ย ก็ต้องยอมรับปัจจุบันมีร้านอาหารที่เปิดให้บริการแบบ Pet Friendly ที่สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปในร้านอาหารได้ บางร้านก็อนุญาตให้นั่งร่วมโต๊ะได้ แต่ว่าเขาจะจัดจานชาม แล้วก็อาหารเนี่ยแยกเป็นชุดต่างหากสำหรับน้องๆนะฮะในการเข้าไปใช้บริการในร้าน แล้วก็ไม่อนุญาตให้ทานร่วมจานเดียวกับเจ้าของด้วย ก่อนหน้านี้ที่ไทยเราเองก็มีประเด็นดราม่ากันอยู่เหมือนกันใช่ไหมฮะ แต่อันนั้นเนี่ยเขาแยกจานเนาะเอ่อให้ทานในในแค่ไปร่วมโต๊ะเฉยๆแต่ว่าจานแล้วก็อาหารเนี่ยแยกเป็นของน้องน้องหมาน้องแมวต่างหากไปเลย แต่ถ้าเกิดว่ามาทานร่วมจานเดียวกับของคนนี้อันนี้เป็นประเด็นอย่างแน่นอนนะฮะ ไปกันต่อ เรื่องราวของการ โพสต์ขอความเห็นใจยังไงให้ทัวร์ลงงานตัวเองอันนี้เกิดขึ้นในไทยของเรานะฮะกลายเป็นดราม่าต่อเนื่องภาคต่อเดือดกว่าเดิมครับกับเรื่องราวของเจ้าของรถตู้ทึบรายหนึ่ง ที่ได้รับจดหมายสั่งปรับจากกรมการขนส่งทางบกฐานติดไฟ แอล อี ดี ผิดกฎหมายผิดกฎหมายนะ ติดไฟสว่างเกินมาตรฐานนะฮะ บอกเตือนไว้เลยหลายๆคนที่ไปติดเพิ่มเติมมา เดี๋ยวจะเป็นเหมือนรายนี้เขานะฮะซึ่งเจ้าตัวนี้ออกมาโพสต์ในกลุ่มทำนองว่าแหม่ซวยจังเลยเพราะว่าลูกน้องเก่าติดเอาไว้แล้วก็ตำหนิคนที่ถ่ายรูปขนส่งส่งขนส่งเพื่อเอาส่วนแบ่งค่าปรับด้วย ล่าสุดหลังจากที่โพสต์ไป กระแสสังคมตีกลับอย่างรุนแรงเลยฮะโดยคอมเมนต์ส่วนใหญ่ไปในทิศทางเดียวกันก็คือสมน้ำหน้าและก็มองว่าเจ้าของรถเนี่ยควรโทษตัวเองมากกว่าไปโทษคนอื่น ต่อมาได้มีการเผยแพร่ภาพเพิ่มเติมจากผู้ใช้รถเอ่อใช้ถนนรายหนึ่งฮะที่ถ่ายให้เห็นรถตู้ทึบคันดังกล่าวขณะวิ่งใช้งานจริงในช่วงกลางคืนพบว่าไฟ แอล อี ดี สีฟ้าและก็สีขาวที่ตัดติดตั้งไว้เนี่ย มีความสว่างจ้าจนกลบแสงไฟท้ายรถปกติ โอ้โห อันนี้มันต้องสว่างมากเลยนะฮะ แล้วก็รวมถึงส่องย้อนตาคนที่ขับรถที่ตามหลังมาด้วยโดยตรงเลย รวมถึงคนที่สวนเลนด้วยนะฮะ จนชาวเน็ตถึงกับต้องอุทานว่ามันจ้าซะเหลือเกิน <laughs> คอมเมนต์นี่เดือดเลยฮะ แล้วก็เสียงเป็นเอกฉันท์ด้วย เมื่อเจอกับแสงไฟที่ไร้มารยาทขนาดนี้ ชาวโซเชียลก็เลยจัดหนักแบบไม่ยั้งมือนะฮะ ปัจจุบันโลกโซเชียลนี่เป็นเครื่องมือในการเป็นกระบอกเสียงให้กับหลายๆคนนะ แต่หลายๆครั้ง เจ้าของโพสต์เองก็โพสต์ไปโดยไม่ทันยั้งคิดฮะ กลายเป็นว่าแทนที่จะได้รับความสนใจเห็นใจ กลายเป็นโดนทัวร์ลงกลับใส่ตัวเองซะอย่างนั้น ระวังกันหน่อยนะ และตอนนี้มีพระราชบัญญัติคอมออกมาใช้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ ไปพาดพิงถึงใครอะไรไงก็ระวังกันนิดนึงนะ ไม่งั้นเดือดร้อนกันเลยทีเดียว ต่อมาที่เรื่องราวเบาๆกันบ้างครับ เสาร์นี้วันเด็กใช่ไหมอ่า วันเด็กนึกถึงอะไรฮะ รถถังเครื่องบินที่ไปนั่งเล่นกัน แน่นอน ผู้ใหญ่หัวใจเด็กอย่างเรานะฮะ เตรียมสนุกกับวันเด็กได้เลยครับ และแน่นอนพอถึงวันเด็กครับ ก็ต้องมีคำขวัญวันเด็กใช่ไหม จากท่านผู้ว่าปีนี้ ท่านผู้ว่าชัชชาติครับ ให้คำขวัญวันเด็กมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นายชัชชาติสิทธิพันธ์ครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครออกมามอบคำขวัญฉบับเด็กกทม บอกเลยว่าปีนี้มาแนวฉีกกฎและก็โดนใจวัยรุ่นยุคใหม่สุดๆเลยนะฮะโดยการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook มอบคำขวัญวันเด็กปีนี้ด้วยถ้อยคำที่สั้นกระชับแต่แฝงไปด้วยความเข้าใจในธรรมชาติของเด็กยุคนี้ฮะซึ่งท่านระบุว่า ถึงหัวจะดื้อความรู้ถึงหูจะบ้วนคำขวัญแต่ใจอย่าทิ้งความฝันสร้างสรรค์ชีวิตในแบบของเรา เรียกได้ว่าเป็นการฉีกกรอบคำขวัญเดิมๆเน้นความเป็นตัวของตัวเองและคำขวัญในปีนี้ก็ได้รับเสียงชื่นชมจากชาวเน็ตเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามีความเรียลมีความจริงใจไม่เน้นการสั่งสอนแบบท่องจำนะครับแต่เป็นการยอมรับในตัวตนของเด็กๆที่อาจจะมีมุมดื้อรั้นหรือว่าไม่ชอบฟังคำสอนของผู้ใหญ่บ้างนะฮะตามวัยของเขาแหละแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือที่ผู้ว่าออกมาบอกไว้ก็คือว่าขอให้ทุกคนอย่าทิ้งความฝันและก็จงภูมิใจที่ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองเป็นนั่นเองนะครับส่งท้ายกันกับเรื่องราวของสภาพอากาศนิดนึงครับ กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศนะครับแหม่ล่วงหน้าเลยบอกว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่สิบเลยประเทศไทยของเรานะครับจะหนาวเย็นลงอีกนะครับโดยภาคเหนือภาคอีสานอากาศจะเย็นถึงหนาวภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนอากาศจะเย็นในช่วงเช้านะครับแต่ข้อควรระวังนอกจากดูแลสุขภาพอากาศที่เย็นลงแล้วต้องระวังเรื่องอัคคีภัยที่จะมาพร้อมกับอากาศแห้งๆในหน้าหนาวนี้ด้วยนะครับเขาบอกว่าอุณหภูมิจะลดลงไปค่อนข้างจะเยอะในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับช่วงประมาณวันที่เก้าถึงสิบนี่อาจจะได้เห็นตัวเลขประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศากันเลยทีเดียวนะฮะส่วนภาคเหนืออีสานไม่ต้องพูดถึงฮะเลขตัวเดียวอย่างแน่นอนส่วนทางใต้ก็ต้องระวังนะครับโดยเฉพาะทางใต้ตอนล่างพรุ่งนี้เป็นต้นไปจะมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรงขึ้นส่งผลให้มีฝนเพิ่มขึ้นและก็ตกหนักบางแห่งนะครับบริเวณทางใต้ของตอนล่างทางภาคใต้ตอนล่างนะครับจะมีคลื่นลมแรงด้วยอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรชาวเรือก็ระมัดระวังในการเดินเรือกันด้วยนะครับและนั่นคือทั้งหมดใน Smooth Around the World ในเช้าวันนี้ แปดโมงเช้ากับอีกสามสิบสองนาทีนะครับ ไปต่อกันที่มาดอนน่าฮะกับเพลงนี้ Holiday เพิ่งหยุดยาวมาแต่คิดถึงวันหยุดอีกแล้ว เรียบร้อย คุณแก้วสวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะฮะที่เข้ามาไลฟ์กันในเช้าวันนี้นะครับนิดหน่อยๆพอหอมปากหอมคอเนอะ ก็หวังว่าจะเป็นวันอังคารที่ดีของทุกๆคนนะครับรวมถึงสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ด้วยพุธพฤหัสศุกร์เราไม่เจอกันแล้วนะเรามาเจอกันอีกทีนึงวันจันทร์หน้าเลยนะครับ ฝากดูแลตัวเองกันด้วยไปเที่ยววันเด็กกันที่ไหนก็ปลอดภัยและก็สนุกสนานนะฮะ อ๋อเตอร์บอกจะไปคลองเตย โอเค เที่ยวที่ไหนก็ขอให้มีความสุขมากๆกันแล้วกันนะครับ happy happy กันทุกๆคนแล้ววันจันทร์หน้าเจอกันใหม่นะชาวสมูทตี้ทั้งหลายวันนี้ขอบคุณมากนะครับไปก่อนแล้ว bye bye happy all the day ครับ